สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นในการอ่านไพ่ยิปซีพยากรณ์ดวงนะครับคลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์ดวงของผู้ที่เกิดในราศีมีนนะครับและก็ลัคนามีนร่วมด้วยนะครับผู้ที่เกิดในราศีมีนก็คือผู้ที่เกิดช่วงระหว่างวันที่ 15 นะครับช่วงวันที่ 15 มีนาคมถึงวันที่ 12 เมษายนของทุกๆปีนะครับก็จะเป็นชาวราศีมีนนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังขอบคุณทุกการกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหมอหยุ่นนะครับและก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้กับผมมา ด้วยดีเสมอมานะครับก็ขอขอบพระคุณนะครับการอ่านไพ่ยิปซีพยากรณ์ดวงนั้นเป็นดวงกว้างๆนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวของผู้หนึ่งผู้ใดนะครับคำพยากรณ์จากการอ่านไพ่ก็จะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือว่าจะไม่ได้ตรงกับดวงของผู้ใดเลยก็ได้นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับพิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆนะครับเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจเป็นแนวทางให้กับท่านนะครับ อย่าได้ใช้คำพยากรณ์ ไปตัดสินใดๆในการดำเนินชีวิตของท่านนะครับเพราะว่าการดำเนินชีวิตของท่านนั้นจะเป็นไป ในทิศทางที่ดีนั้นขึ้นอยู่กับการตัดสินใจที่ดีของท่านเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นการตัดสินใจของท่านนั้นเป็นสิ่งสำคัญเป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นทุกๆเช้าในแต่ละวันตื่นขึ้นมาด้วยความสุขสดใสนะครับมียิ้มมีรักให้กับตัวเองในยามเช้าในทุกๆวันสร้างพลังบวกสร้างพลังงานดีๆนะครับก่อนที่จะไปรับรอยยิ้มหรือความรักจากผู้อื่นซึ่งบางทีเราก็หายากในแต่ละวันนะครับก็สร้างรอยยิ้มและก็ความรักให้กับตัวเองเป็นหลักก่อนในทุกๆเช้าก็จะสร้างพลังมงคลที่ดีพลังบวกที่ดีที่จะทำให้เราก้าวไปสู่ความสำเร็จได้ด้วยดีนะครับในทุกๆวันเราก็จะอารมณ์ปลอดโปร่งแจ่มใสนะครับก็มาดูกันนะครับว่าชาวราศีมีนดวงของท่านช่วงระหว่างวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 มิถุนายนพุทธศักราช 2566 นี้นะครับทั้งการงานการเงินและก็ความรักโดยพอประมาณนะครับจะเป็นไปในทิศทางใดบ้างนะครับก็มาดูกันนะครับว่า ชาวราศีมีนนั้นจะเปิดไพ่อะไรออกมาได้บ้างในช่วง ดวงระหว่างวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับชาวราศีมีนนะครับ Three of Cups 3ถ้วยนะครับในเรื่องของความสำเร็จนะครับที่เกิดขึ้นเหมือนกับชาวราศีมังกรเลยทีเดียวนะครับที่ได้ไพ่นี้ขึ้นมาเป็นไพ่ใบแรกนะครับในเรื่องของความสุขความสบายใจสบายกายสบายใจ นะครับการมีการเฉลิมฉลองในเรื่องของความสำเร็จจากการงานนะครับที่เกิดขึ้น หรือว่าการช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้ท่านอาจจะมีการออกงานสังสรรค์บ่อยนะครับที่ไปร่วมในเรื่องของ ร่วมงานมงคลต่างๆที่จะมีเข้ามาหรือมีการดื่มฉลองในเรื่องของความสำเร็จอะไรที่มีเข้ามานะครับการงาน ครับ มีความสำเร็จเกิดขึ้นในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับก็เกิดสิ่งดีๆขึ้น ให้กับชาวราศีมีนนะครับ และก็เดทนะครับ ในเรื่องของ การจบสิ้นอะไรที่มัน ที่บางทีเรารู้สึกว่ามันเหนื่อยมานานพอสมควรนะครับหรืออะไรที่มันไม่ดีอะไรที่แย่ๆนะครับก็อาจจะมีการจบสิ้นลงนะครับเพื่อที่จะก้าวไปสู่สิ่งที่ดีๆต่อไปนะครับ ที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ก่อนวันที่1มิถุนายนก่อนวันที่1มิถุนายนนี้นะครับถ้าว่า อะไรที่มัน ไม่ดีนะครับก็จะมีการจบสิ้นลงนะครับแล้วก็จะก้าวไปสู่ของ สิ่งที่ดีๆเข้ามาแทนนะครับ แล้วก็ Ten of Pentacles นะครับ10เหรียญนะครับที่เกิดขึ้นมานะครับออกจากสถานการณ์ของ สิ่งที่แย่ๆนะครับ แล้วก็ไปสู่ของสถานการณ์ของความรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ของความสำเร็จนะครับในเรื่องของหน้าที่การงานที่จะทำอะไรต่อไปก็ทำอะไรก็เกิดความสำเร็จที่ดีนะครับจะจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปเสียหมดนะครับเป็นหนทางของการที่จะได้ เกิดสิ่งดีๆขึ้นที่จะสร้างความเติบโตรุ่งเรืองนะครับทำอะไรก็เกิดความสำเร็จได้ง่ายนะครับ The Hermit นะครับก็พบกับ แนวทางสว่างไสวที่จะก้าวไปข้างหน้าด้วยดีนะครับพบกับความสว่างสดใสที่มีเข้ามานะครับสู่ความสำเร็จนะครับ การ ที่จะได้รับการดูแลจาก ผู้หลักผู้ใหญ่ที่อาจจะเข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูให้เกิดความสำเร็จก็มีนะครับก็ เป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับ Page of Cups นะครับ เด็ก ถือถ้วยนะครับก็เป็นช่วงที่ ได้มีการเรียนรู้อะไรใหม่ๆเข้ามาด้วยนะครับที่อาจจะต้อง พยายามในการที่จะศึกษาหาความรู้อะไรใหม่ๆนะครับที่จะต้องเรียนรู้ในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับเพื่อที่จะมาพัฒนาให้เดินไปข้างหน้าด้วยความรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ต่อไปนะครับ ดูช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้ท่านจะมีความรู้สึกว่าสมองปลอดโปร่งเป็นพิเศษนะครับมีความรู้สึกสดชื่นแจ่มใสนะครับ จะมองอะไรในแง่ดีในแง่บวกเสมอนะครับก็จะทำให้ เกิดความรู้สึกดีๆขึ้นมานะครับ The Moon นะขออภัยครับ Eight of Cups 8 ถ้วยนะครับ ช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้ก็มีการ move on เดินออกไปจากสถานการณ์ของสิ่งที่มันเคยแย่ๆนะครับ เคยล้มเหลว หรือสถานการณ์ที่มันเติมเต็มให้ไม่ได้นะครับ ที่บางทีสร้างความรู้สึกที่ ไม่ดีนะครับ Eight of Cups นะครับ 8 ถ้วยการเดินออกจากความไม่สมหวังจากความที่มัน บางทีก็รู้สึกไม่ค่อยดีนะครับ กับสถานการณ์ที่ไม่ก้าวหน้าไม่คืบหน้าอะไรที่มันทำให้รู้สึกเบื่อเบื่อเซ็งเซ็ง ก็จะมีการเดินออกไปจากสถานการณ์นั้นนะครับ เพื่อที่จะไปสู่ของความสดใสต่อไปนะครับ Seven of Swords นะครับ 7 ดาบ อันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับ ช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับ ที่อาจจะมีอะไรที่มัน แอบแฝงซ่อนเร้นอยู่นะครับ ในเรื่องของการที่จะทำอะไรก็ตาม นะครับ ที่อาจจะเจอกับสถานการณ์ของ ที่คนที่อาจจะเข้ามาสร้างสถานการณ์ ในเรื่องของหวังผลประโยชน์จากท่าน อันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับ Four of Cups 4 ถ้วยนะครับ ในเรื่องของความไม่สบอารมณ์ไม่สมหวังก็มีบ้างนะครับ ในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้ที่จะมีเข้ามานะครับ ในเรื่องของการงานบางทีก็บางสิ่งบางอย่างก็ไม่ได้ดังใจคิดหวังนะครับ ที่จะมีเข้ามา ทำให้รู้สึกเบื่อเบื่อได้นะครับ แต่อย่างไรก็ตามหรืออีกความหมายหนึ่งก็ก้าวไปจากความ เบื่อหน่ายเหล่านั้นไปสู่ความรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ความโดดเด่นความแจ่มจ้าที่จะมีเข้ามานะครับ แล้วก็ Nine of Wands 9 ไม้เท้านะครับ อะไรที่มันเป็นปัญหา ที่อาจจะมีเข้ามาปัญหาซ้ำๆเดิมๆนะครับ ที่บางทีอาจจะวกๆเวียนๆอยู่นะครับ ที่ทำให้แก้ไม่สิ้นสุด นะครับ ที่อาจจะสร้างความอึดอัดให้เกิดขึ้นในช่วงบนเวลาดังกล่าวนี้นะครับ ก็จะได้รับการแก้ไขที่ดีนะครับ ก็ อะไรที่มัน ไม่ตอบโจทย์อะไรที่มันเป็นปัญหานะครับ ก็จะมีการ ก้าวออกไปจากสถานการณ์นั้นนะครับ เพื่อที่จะไปสู่ความรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ในความที่เป็นโดดเด่นต่อไปนะครับ ในสถานการณ์ที่เรียกว่าบางทีอะไรที่มันเคยทำให้ขุ่นข้องหมองใจไม่สบอารมณ์นะครับ หรืออะไรที่ไกลที่เข้ามาใช้เล่ห์เหลี่ยมต่างๆ ในการที่จะเอารัดเอาเปรียบท่านนะครับ หรือในเรื่องของ การที่อะไรที่อยู่แล้วมันไม่ตอบโจทย์ไม่สร้างประโยชน์อะไรให้เกิดขึ้นนะครับ ก็อาจจะทำให้ท่านต้องเดินออกจากสถานการณ์นั้นมานะครับ ก็ทำให้ พบกับชีวิตที่มีความสุขสดใสที่มีความคืบหน้ามีความโดดเด่นต่อไปนะครับ ก็การมองถึง อุปสรรคปัญหาต่างๆที่มันมีอยู่นะครับ ก็จะทำให้ท่านคิดได้เข้าใจได้นะครับ มีการเรียนรู้พัฒนาอะไรเข้ามาเพิ่มเติมนะครับ ก็จะทำให้เกิดความสว่างสดใสเกิดขึ้นในการดำเนินชีวิตของท่านต่อไปนะครับ ในเรื่องการงานการเงิน และก็ความรักนะครับ ก็จะพัฒนาไปสู่ทิศทางที่ดีนะครับ ได้รับการเอาใจใส่ นะครับ เรียนรู้อะไรใหม่ๆ อะไรที่ไม่มีประสบการณ์ ไม่เคยรู้มาก่อน ก็จะมีการทำความรู้ทำความเข้าใจเพิ่มมากขึ้นนะครับ เรียกว่าเรียนรู้อะไรใหม่ๆ เข้ามาเสริมเพิ่มเติมเพื่อให้การดำเนิน ของท่านนั้นเป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับ ไม่ว่าในเรื่องของการงานการเงินและก็ความรักนะครับ อะไรที่มันทำให้ขุ่นข้องหมองใจในช่วงที่ผ่านๆมาก็กระจัดออกไปนะครับ พัฒนาไปในแนวทางที่ดี ก็ทำให้เกิดความสำเร็จเกิดขึ้นนะครับ สู่ความสว่างสดใสเข้ามาในชีวิตของท่าน ไม่ว่าเรื่องการงานการเงินและก็ความรักนะครับ จะสู่ความมั่งคั่งนะครับ จะมี สิ่งดีๆขึ้นมานะครับ ความเป็น10เหรียญนะครับ ที่จะเกิดขึ้นนะครับ ใครที่ชีวิตผ่านมาการงานที่ผ่านมา อาจจะไม่ค่อยดีนักนะครับ อาจจะย่ำแย่หรือว่าอาจจะทำอะไรแล้วก็ไม่ตอบโจทย์นะครับ หรือในเรื่องของการที่ ถูกเอารัดเอาเปรียบทำให้ท่านเสียผลประโยชน์นะครับ ที่ผ่านๆมานะครับ ทำให้ท่านรู้สึกไม่ค่อยสบายใจ ไม่ค่อยสบอารมณ์นักนะครับ ก็อาจจะทำให้ท่านได้รับ การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็มีสิ่งดีๆเข้ามาแทนที่นะครับ การงานก็เดินไปข้างหน้าด้วยความ ราบรื่นที่ดีนะครับ อะไรที่มันเป็นปัญหาที่ผ่านๆมาก็จะได้รับการแก้ไขมีการ ปรับปรุงพัฒนาให้เป็นไปในทางทิศทางที่ดีกว่าเดิมนะครับ ก็ทำให้เกิดความสำเร็จสมหวังขึ้น นะครับ ในเรื่องของการที่จะได้เฉลิมฉลองกับความสำเร็จที่จะมีเข้ามานะครับ ก็เป็นโอกาสดีๆที่เกิดขึ้นในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับ ก้าวออกมาจากสถานการณ์ที่มันแย่ๆที่มันไม่ดีที่มันรู้สึกไม่ดีที่ผ่านมานะครับ ก็จะเกิดความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์พบกับเส้นทางสว่างไสวเส้นทางที่ไปสู่ความมั่งคั่งนะครับ ความเป็น10เหรียญก็จะมีเข้ามานะครับ ความเป็นเดอะซันก็เกิดขึ้นนะครับ ชีวิตสว่างสดใสช่วงบนเวลาดังกล่าวนี้นะครับ จะพบกับหนทางในการที่จะเดินไปสู่ความสำเร็จนะครับ ก้าวออกจากสิ่งที่ มันแย่ๆนะครับ สิ่งที่แย่ๆที่ผ่านมามันจะจบสิ้นลงนะครับ มันจะ ยุติลงนะครับ แล้วก็มีการเฉลิมฉลองกับความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นต่อไปที่มีเข้ามาให้กับชาว ราศีมีนนะครับและก็ ลัคนา มีนนะครับก็ทำให้ช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้ก็เกิดสิ่งดีๆขึ้นการงานสำเร็จ มากยิ่งขึ้นนะครับสู่ความสว่างสดใสนะครับไม่ต้องดูอะไรมากแก้ความเป็นเดอะซัน และก็กับ10เหรียญที่ขึ้นมานะครับที่จะเดินก้าวเข้ามานะครับแล้วก็มีการเฉลิมฉลองในความสำเร็จ นะครับที่จะเกิดขึ้นแก้ไพ่3ใบนี้ก็ทำให้ช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้ของชาว ราศีมีน ลัคนามีนนะครับก็ สู่ความสำเร็จ ที่ดีเกิดความรุ่งเรืองรุ่งโรจน์สดใสขึ้นมานะครับเรียกว่า จะชีวิตเต็ม10นะครับช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับอุปสรรคปัญหาต่างๆก็ย่อมจะมีแต่ก็สามารถที่จะคลี่คลาย ได้ด้วยดีนะครับด้วยการเรียนรู้อะไรใหม่ๆพัฒนาอะไรใหม่ๆนะครับ บางทีก็นำหลักธรรมะเข้ามานะครับในการที่จะบริหารงานให้เป็นไปในทิศทางที่ดีบริหารชีวิตให้เป็นไปในทิศทางที่ดีมากยิ่งขึ้นนะครับรู้อะไรที่มันกระจ่างขึ้นอะไรที่ เข้าอกเข้าใจมากยิ่งขึ้นก็ทำให้ชีวิตช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้ก็มีความสุขสดใสมีความสำเร็จที่ดีเกิดขึ้นนะครับในเส้นทางทางการเงินนะครับก็เป็นโดดเด่นในเรื่องของการมีโชคลาภก็อาจจะมีเข้ามาด้วยช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับ ทั้งไพ่10เหรียญและก็เดอะซันนะครับที่ มีเข้ามานะครับก็ทำให้ ชาวราศีมีน ลัคนามีนนะครับก็ได้รับโอกาสดีๆในเรื่องของโชคลาภที่มีเข้ามาบางทีบุตรหลานบริวารนะครับที่นำสิ่งดีๆเข้ามาให้โอกาสดีๆในเรื่องของการที่จะมีโชคลาภเกิดขึ้นนะครับก็ทำให้เส้นทางทางการเงินความสำเร็จจากหน้าที่การงานและก็จากความ รุ่งเรืองของการมีโชคลาภนะครับก็มีเข้ามาเติมเต็มให้กับชาว ราศีมีนลัคนามีนในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับก็ได้มีการเฉลิมฉลองความสำเร็จกันเกิดขึ้น นะครับ อะไรที่มันแย่ๆก็จะมีการจบสิ้นลงไปนะครับสถานการณ์ของในเรื่องของความไม่สมหวังนะครับในสถานการณ์ของการหลอกลวงในเรื่องของอารมณ์ซึมเศร้าต่างๆหรือ ที่มันรู้สึกแย่ๆไม่ดีนะครับก็จะมีการจบสิ้นลงนะครับก็จะเติมเต็มให้ชีวิตนั้นเต็ม10บริบูรณ์สมบูรณ์แบบนะครับนำธรรมะเข้ามาพัฒนาจิตใจด้วยนะครับแล้วก็นำเข้ามา เสริมสร้างในเรื่องของศักยภาพทางการงานก็ไปสู่ทิศทางที่จะสร้างความมั่งคั่งมั่นคงให้เกิดขึ้นนะครับชีวิตก็สว่างสดใสก็มานะครับรู้จักในการที่จะแก้ปัญหาที่ดีนะครับก็ทำให้ช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้ ทั้งการงานการเงินนะครับก็เป็นไปในทิศทางที่ดีให้กับชาวราศีมีน ลัคนามีนในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับส่วนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับ ก็เป็น ในเรื่องของถ้าคนโสดนะครับช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้ก็ อาจจะเกิดความรักความสัมพันธ์ขึ้นนะครับที่อาจจะพบที่มาจากเพื่อนที่นำพามาให้พบเจอเกิดความรักความสัมพันธ์ขึ้นได้เช่นกันนะครับที่ อาจจะเกิดขึ้นในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับ ส่วน บางคนก็ยังใช้ชีวิตอยู่ความเป็นโสดอาจจะ ยังไม่ได้พบปะผู้คนอะไรมากมายนักนะครับก็บางทีก็ยังมีความรู้สึกกับ การ ผิดหวังที่ผ่านมาก็บางทีก็ยังไม่อยากจะ หาความรักใหม่เข้ามานะครับก็ยังทำให้รู้สึก move on จากความ ที่จะ มีความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้นะครับก็จะใช้เวลาในเรื่องของการพักรักษาเยียวยาใจอยู่ก็ได้นะครับก็เลยยังไม่หวังที่จะหารักใหม่เข้ามานะครับ บางคนก็มีโอกาสในการที่จะได้พบกับความรักที่ รู้สึกดีๆก็มาเติมเต็มให้ความรักความสัมพันธ์เกิดขึ้นได้อาจจะเป็นดู เด็กอ่อนเยาว์สดใสที่อาจจะมีเข้ามาในช่วงนี้นะครับที่อาจจะเกิดขึ้นเป็นความรักระหว่างเด็กกับผู้ใหญ่ที่อาจจะมีเข้ามาได้ด้วยเช่นกันระหว่าง ของชาวราศีมีนลัคนามีนในช่วงนี้นะครับ ส่วนความรักความสัมพันธ์ของ คู่รักคู่สัมพันธ์นะครับที่ใช้ชีวิตคู่ก็จะมีความสุขสดใสในความรักความสัมพันธ์เป็นหลักนะครับช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับ ก็จะทำให้ชีวิตนั้นเติมเต็มนะครับเติมเต็มในความสุขความสัมพันธ์ก็เป็นไปในทางที่ดีนะครับที่ผ่านมาถ้าความรักความสัมพันธ์นั้นมัน ไม่ดีแย่ๆนะครับก็จะมีการพัฒนาสู่ความรักความสัมพันธ์ที่ดีต่อไปนะครับเติมเต็มให้กันและกันก็ทำให้เกิดความสุขความ สบายใจนะครับเป็นทิศทางของการพัฒนาความรักคืบหน้า ไปนะครับก็จะทำให้ดูสดใสนะครับอะไรที่ผ่านมาที่ความรู้สึกมันไม่ดีก็จะจบสิ้นลงนะครับกับความรู้สึกที่ผ่านมาที่มันไม่ดีนั้นก็จะมีการจบลงแล้วก็พัฒนาไปสู่ความรักความสัมพันธ์ที่ดีนะครับ ส่วนบางคู่นะครับบาง คู่ในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้อาจจะมีเรื่องของการที่ต้องห่างเหินกันที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับที่ด้วยภาระหน้าที่นะครับที่อาจจะทำให้ต้องอยู่กันห่างกันเกิดขึ้นได้นะครับด้วยภาระหน้าที่บางคนนั้นก็อาจจะมีการเดินทางไปถึงต่างประเทศได้ด้วยนะครับเพื่อไปทำหน้าที่ภารกิจของตัวเองจึงทำให้ความรักความสัมพันธ์ช่วงระยะวันเวลาดังกล่าวนี้อาจจะต้องห่างเหินกันนะครับเมื่อภาระหน้าที่เสร็จสิ้นก็จะกลับมาใช้ชีวิตอยู่ดูแลซึ่งกันและกันต่อไปนะครับก็ ในเรื่องของ การงานการเงินและก็ความรักของชาวราศีมีนลัคนามีนนะครับก็ในช่วงระหว่างวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 มิถุนายนพุทธศักราช 2566 นี้ก็เป็นไปก็โดยพอประมาณนี้นะครับก็ขอขอบคุณ ทุกท่านชาว ราศีมีนลัคนามีนและก็ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับก็ ให้มีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นในการอ่านไพ่ยิปซีพยากรณ์ดวงนะครับคลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์ดวงรายวันนะครับดวงประจำวันที่ 1 มิถุนายนพุทธศักราช 2566 นะครับเป็นดวงของผู้เกิดทั้ง 7 วันเกิดนะครับในเรื่องการงานการเงินและก็ความรักโดยพอประมาณนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังขอบคุณการกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหมอหยุ่นนะครับ